แม่ขวัญฤดีเคลื่อนไหวหลังน้องหยดน้ำส่อแววรักร้าวกับท็อปจรณค่ะส่อแววรักร้าวกันอีกคู่ค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างท็อปจรณกับแฟนสาวอย่างน้องหยดน้ำก่อนหน้านี้แฟนเพจดังได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่ามีแม่ของพระเอกหนุ่มชอบไปขอให้แฟนลูกชายซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้โดยไม่แคร์ว่าใครจะด่าว่าขี้ขอโดยแฟนสาวก็เป็นนางเอกคนดังแต่ตอนนี้เลิกกันไปแล้วค่ะอดีตแฟนบังเอิญร่วมงานกับแม่ของสาวตาคมนั่นก็คือแฟนใหม่ของพระเอกหนุ่มก็มีเรื่องเมาท์มอยกันว่าแม่ของพระเอกนั้นมาขอให้ลูกสาวตัวเองซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ทั้งๆที่บ้านฝ่ายชายก็มีฐานะนะทำให้อดีตแฟนสาวไม่พอใจเนื่องจากตนก็เจอมาแบบนี้เหมือนกันทำให้หลายคนนั้นพุ่งเป้าไปที่คู่ของท็อปจรณ
และสาวใบเฟิร์นค่ะ แต่งานนี้ใบเฟิร์นได้ออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วว่า เรื่องทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดอินสตาแกรมของหยดน้ำได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมอีโมจิคอนเป็นรูปอึงานนี้คุณแม่ดารารุ่นใหญ่อย่างขวัญฤดีเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิคอนให้ลูกสาวด้วยล่ะค่ะ